สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC ลาอุอิง พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้ยินข่าวไว้ล่ะ ไปเล่นอยู่ นางร่องนี่ครับพี่น้องโอ้ยเกือบตกเกือบล้ม <laughs> โทษหลายๆครับพี่น้องมื้อนี้เจ็บคออีหลียอมรับว่าเจ็บคอมาหลายมื้อแล้ว เกือบหา3-4มื้อแล้วบ่หายพี่น้องกินยาจนแบบไปหาหมอก็กินยาก็บ่หาย ก็มาคุยกันต่อครับพี่น้องก็มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าอีหล่าเฮาเนาะไปเล่นอยู่วัด โคกตะโกแม่นบ่พี่น้องโคกตะโกนะพี่น้องเนาะนี่แหละครับพี่น้องที่อำเภอหนองโสมดิ หนองโสสอ หนองโสนนี่น้องหยังนะพี่น้อง นะน้องหยังเนาะ <laughs> น้องโสนดิสอนอโสนเนาะสอโอนอโสน หรือว่าโสนก็บ่แม่นนะโสนน่ะนะพี่น้องนั่นล่ะ อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้อง ก็คือ มื้อนี้น่ะมันสถานที่มันนะ กว้างกว้างคักพี่น้องเพราะหยังพี่น้องถึงเฮ็ดสถานที่กว้างจังซี่ เพราะว่ามื้อนี้ มีบัตรแข็ง 20,000 ใบแล้วครับพี่น้อง 20,000 ใบแล้วบ่น่าเชื่อครับพี่น้องว่าสิหลายขนาดนี้ ว่าคนสิจองบ่เคยเห็นนะครับพี่น้องบ่เคยตั้งแต่อีหลาเล่นมาก็บ่เคยเห็นว่าคนจองหลายขนาดนี้แบบบัตรแข็งขายได้หลายขนาดนี้ปกติแล้วก็ขายเต็มที่ก็อาจจะหา 6,000 สิเนาะพี่น้องเนาะ แต่นี่แม้แต่อีหลาเองยังขายได้ประมาณ5-6,000น่ะ 4,000 5,000 สิเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ 20,000 ใบพี่น้อง เพราะหยังถึงได้หลายขนาดนี้เพราะว่าจ้างไว้เนิ่นๆเนาะครับพี่น้องแล้วก็เฮ็ดบัตรขายบัตรแข็งขายมาตลอดสินะคืองานอีหลาคือกันนะคันงานอีหลานะคันไว้แบบแล้วข้ามปีจังซี่ว่ามันสิขายบัตรแข็งเนี่ยเฮ็ดไว้ดนๆเนี่ยสิขายได้หลายอยู่ครับพี่น้อง นี่ก็บ่น่าเชื่อครับพี่น้องว่า สิขาย อยู่บ้านนี่เนาะน้องวัดไอ้ว่าเนี่ยวัดโคกตะโกเนี่ยครับพี่น้องวัดโคกตะโกเนี่ยสิขายได้หลายขนาดนี้ 20,000 ใบอ่ะแล้วคิดเบิ่งดิครับพี่น้องมื้อนี้คันทุกคนมาหมดเนี่ย มันสิเกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง เพราะว่าหยัง คนจัดงานบ่ต้องซีเรียสแล้วครับพี่น้อง 20,000 ใบนะครับว่าเท่าใดล่ะครับพี่น้องมันหลายแล้ว มันเกือบ2 ล้านนะครับพี่น้องเนี่ย เบิ่งเลยครับพี่น้องโอ้ยภูมิใจเนาะพี่น้องผมภูมิใจครับชาวบ้านเพิ่นเนาะที่มา ซอยสนับสนุนกันซอยเหลือกันอีกอย่างหนึ่งก็คืออีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นแหละคืออยากเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่เห็นพ่อแม่ที่นั่งถ่าเนาะตายายหรือว่ายังมานั่งถ่ายอีหล่าสิขอแต่ได้จับมืออีหล่าได้ถ่ายมือ ถ่ายรูปกับอีหล่าสิเนาะขอลายเส้นเอ่ยจับมือเอ่ยก็ เอาไว้ง่ายๆก็คือสักทุกคนอยากมีโชคกันนะพี่น้องเนาะอยากมีโชคมีลาภขอจับมืออีหล่าสิเนาะเบิ่งผมเบิ่งคลิปอยู่เบิ่งไลฟ์สดอยู่เนี่ยโอ้ยผมเห็นเราภูมิใจครับพี่น้องเนี่ยขนาด คนบ่ทันมาหลายนะครับมื้อนี้ยังแบบขนาดนี้แหละคันมาหมด 20,000 เนี่ยมันสิเกิดหยังขึ้น พื้นที่ตรงนี้มันก็โอ้ยอมรับครับพี่น้อง เขาเฮ็ดไว้กว้างอีหลีมันเป็นทุ่งนาเนาะทุ่งนาบ้านเฮาน่ะ กว้างสุดยอดสุดยอดจนสุดจักสิว่าจังไดครับพี่น้องมันเบิ่งสถานที่แล้วมันกว้างแห้งกว้างแห้งจนบ่น่าเชื่อว่ามันสิได้เฮ็ดขนาดนี้แล้วอีกบ่น่าเชื่อว่าคนสิจองบัตรหลายขนาดนี้ถึงขั้นกับ 20,000 ใบนี่ครับพี่น้องเบิ่งเด้ครับพี่น้อง เพราะหยังเพราะคนอยากเบิ่งอีหล่า อยากมาเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับพี่น้องเป็นเพราะเหตุเพราะหยังเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับพี่น้องเฮ็ดให้ชาวบ้านพี่พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มาจองตั๋ว ทุกคนก็อยากมาเบิ่งสิเนาะใกล้ๆแถวนั้นก็อยากมาเบิ่งว่างานมีงานอีหล่าอุ๋งอิ๋งสิเนาะเพราะว่าไผสิจองนี่มันจองโอ้ยข้ามปีบ่ได้นะครับน้องจอง 2-3 ปีเพิ่นได้เดี๋ยวนี้อีหล่าต้องจอง 2-3 ปีไปแล้วแต่สิได้บ่แม่นว่าข้ามปีนี่สิได้คือแต่ก่อนเด้ ใหม่ๆนะแม่นอยู่ครับพี่น้องไผได้ใหม่ๆเนี่ยหนึ่งราคาถูกนำเด้ ไปจองใหม่ๆน่ะตอนใหม่ๆอ่ะหนึ่งราคาถูกสองก็คือได้จองได้เร็วจังซี่แต่ใครสิมาจองตอนนี้บ่ได้แล้ว ยาวแล้วอีหล่า70แล้วครับพี่น้องยาวเหยียดเลย70ไปหาจองยากพุ่นน่ะ71 72 73หมดเด้อพี่น้องจะไปหาจองอีหล่าถึงสิได้ นี่แหละครับพี่น้อง งานเบิ่งแต่ละมื้อเนี่ยที่บ้านอยู่บ้านก็หลายอยู่บ้านอีหล่าก็ได้แต่ว่าเด็กน้อยเอ้ยอะไรเอ้ยเนาะมาหาอีหล่าแล้วก็เวลามื้อวานเนี่ยเห็นบ่ครับพี่น้องอีหล่าไปงานใน กีฬาของ เด็กนักเรียนน้องบ้านน้องคู่หรือว่าร่วมแถวตำบลนั่นน่ะเนาะก็เบิ่งดิครับพี่น้องเห็นอีหล่า โอ้ยจังใดก็แบบสุดสิภูมิใจครับพี่น้อง คือมันจังใดล่ะมันสุดยอดของอีหล่าแล้วเป็นดังดังดังแบบบ่น่าเชื่อว่าสิดังขนาดนี้แล้วจากที่เฮาเบิ่งแต่ก่อนเฮาเบิ่งคลิปไปมือเฮาก็บ่ได้คิดว่าอีหล่าสิดังขนาดนี้เนาะคือแบบว่าอาจสิดังแป๊บๆๆหน่อยนึงก็อาจสิเป็นแบบธรรมดาธรรมดาแต่กลายเป็นว่ามันบ่น่าเชื่อครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีแล้วก็พ่อๆแม่ๆพ่อฮักแม่ฮักเนี่ยติดตามอีหล่าเนี่ยถ้าเบิ่งย้อนหยังพี่น้อง มื้ออีหล่าขึ้นบ้านใหม่เนี่ย รับรองว่าคนสิหลายอีหลีครับพี่น้องหลายคักแท้ตัวพี่น้องถ้าเบิ่งเป็นหยังพี่น้อง สุดแบบ คนดีมดีเป็นหมื่นเลยครับพี่น้องผมว่าเชื่อว่าคนเป็นหมื่นมือวันนี้ล่ะขึ้นบ้านใหม่เนี่ยถ้าเบิ่งโลดครับพี่น้องว่าสิเกิดเหตุหยังขึ้นแน่ในงานมื้อนั้น แล้วก็คนสิหลายขนาดใดก็ถ้าติดตามถ้าเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อถ้าไปเบิ่งว่า คนสิมาหลายขนาดใด มาเบิ่งหยังลูก
ไม่อร่อยเลยอะ
ฮะ
ลองไปชิมดูดิ
ทำไมไม่อร่อย
เดี๋ยวก็รู้
ลูกชายเฮ็ดกับข้าวครับพี่น้องลูกชายเฮ็ดกับข้าวก็เลยมาเบิ่งให้พ่อไปเบิ่งว่าแซ่บบ่จั่งซี้ <laughs> จั่งใดก็เดี๋ยวก็บ่แน่นะครับมื้อนั้นอาจสิได้ไปคันได้ไปลูกชายก็สิได้ไปนำอยู่ครับบ้านอีหล่าถ้าติดตามเบิ่งว่าสิได้ไปหรือบ่ได้ไปก็ต้องคอยติดตามเพราะว่าตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องเงินแน่นอน น้อยนึงครับพี่น้องบ่น้อยละหนักละครับพี่น้องเรื่องเงินเนี่ย สุดท้ายก็อีกเรื่องนึงก็ ไอ้ช่องเก่านะครับพี่น้องผมไปขอรายได้บ่ผ่านครับพี่น้อง ช่องไอ้แท็กซี่หลงทาง Channel นะครับพี่น้อง สุดท้ายก็ขอบ่ผ่านเมื่อหมดคำสิเว้าครับพี่น้องก็ถ้าเบิ่งช่องใหม่นี่นะช่องนี้แหล้วครับพี่น้องช่องหลักเนี่ยไอ้ช่องบ่แม่นช่องสำรองนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเอาช่องสำรองนะครับพี่น้องไป เฮ็ดแล้วก็ต้องจากคันใดไปบ้านอีหล่าก็จะให้คนที่ฮู้เฮ็ดให้อยู่ครับพี่น้องเพราะว่าลูกชายเฮ็ดให้ก็บ่มันก็บ่ได้จักเป็นหยังมันก็ขอบ่ได้บ่ผ่านเนาะจังใดก็ภาวนาแหน่เด้อครับอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งขอให้ซอยพ่อแหน่เด้อให้พ่อได้ผ่านได้หยังได้ให้พ่อได้มีเงินมีทองตอนเนี้ยพ่อก็ติดหนี้หลายอีหลีครับพี่น้องติดหนี้หลายอีหลีจังใดก็ซอยให้ อีหล่าอุ๋งอิ๋งซอยให้พ่อได้ รายได้จาก YouTube ช่องนี้ก็ได้ช่องเนี่ยแต่มันคนติดตามพันกว่าคนเนี่ยอีกมื้อนึงอาจจะหลายก็ได้ขอให้มันผ่านก่อนครับพี่น้องเนาะพี่น้อง ก็จังใดก็คอยติดตามแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อคอยมาติดตามกดไลค์กดแชร์คอยมาเม่นแหน่ ก็จังใดก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องเด้อแท็กซี่หลงทาง Channel ช่องนั้นช่องเก่าครับพี่น้องช่องใหม่แท็กซี่หลงทางแอนสัปเหร่อ ป๋องๆ ก็ซอยมาติดตามซอยมากดไลค์กดแชร์ให้แน่ให้มันถึงมื้อนั้นคันมีรายได้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็สิแบ่งให้อีหล่าแล้วครับพี่น้องจากรายได้ที่เคยได้ก็สิแบ่งให้อีหล่านำ จังใดก็คอยติดตามคอยเบิ่งคอยแย่งกันนะเด้อเนาะ เฮาก็ ในกลุ่ม ในนามของไอ้ทีมงานของ สัปเหร่อ ป๋องๆเนี่ย <laughs> หัวหน้าคืออีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานั่นล่ะครับพี่น้องหัวหน้าที่ตั้งให้ชื่อนี้ครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ FC สาวน้อย FC หล่าอุ๋งอิ๋งที่มาคอยติดตามที่มากดไลค์กดแชร์มื้อนี้ก็สวัสดีครับ